ศูนย์หนึ่งเจ็ด เอ็ม กางเกงทำงานคุณผู้ชาย
เออ
เริ่มเลย
นี่อ๋อเป็นเออ feel แบบผ้าสแลกมาถึง
อ่ะใช่ใช่ใช่ ไว้แต่ผ้าใหม่มากแม่
นี่ไม่ดูนะดูช่วยดูเลยนี่เกงทำงานผู้ชายนะแม่จ๋าตรงนี้เนาะ
ทรงหล่อๆแบบนี้ค่ะพี่เต๋เนื้อผ้าแน่นนะ
ผ้าดีพี่ว่ามันออกแบบพวกผ้า
อ่ะใช่ใช่ใช่
cotton มาสแลกอะไรอย่างเงี้ยแม่จ๋านะ
feel นั้นเธอ
เออทรงหล่อเลยอุ้ยเธองงนะ
โทนสีก็จะเป็น feel แบบสีดำสีกรมสีเข้มๆนะพี่เต๋เนาะ
ใช่พี่ดูเนี่ย
ก็ใส่ทำงานเธอ
ถูกต้องเป็นปกติของเกงทำงานเลยแม่จ๋านะออกประมาณนี้เลยพี่พี่ดำเยอะแม่ดำสีดำสีกรมอะไรอย่างเงี้ยเออนะ
หูเธอ อ่ะใช่นี่งานผ้าใหม่ค่ะแม่อันนี้ผู้ชายเขาตามหากันนะเธอเวลาใส่แล้วมันดู
พี่ดู ใช่
smart
จริงๆเกงทำงานผู้ชายหายากมากแม่จ๋านะหายากมากใช่แพงจริงเพราะเราเคยขายก้อนเล็กอยู่ก็ประมาณโอ้สามพันแปด
อ่ะใช่ใช่ใช่แล้วโคตรแพง เลยเหรอ
เออก้อนเล็กกับสี่สิบห้ากิโลอ่ะร้อยตัวเราขายสามพันแปดแล้วแนน
เธอเอ้ย
เออ อันนี้มันมีป้าย Balenciaga มาเหมือนกันนะ
ว้ายช้ำ
จริงแท้ไม่รู้นะแม่นัทไปคิดเอาเธอนะ
ปวดหลังเนี่ยเปิ้ง
อยู่ดีพูดออกมานะนี่มาดูไปต่อดูไปต่อแม่จ๋านะ
โอ้โห หูจะดูอารมณ์อะไรดีค่ะแม่อะไรอะไม่ค่อยเสียนะของป้ายเนี้ยแม่
ใช่เธอ
อันนี้รีดจบพร้อมขายได้เลยอย่างบางตัวรีดปุ๊บขึ้นเงา รีดปุ๊บจะเป๊ะเลยแม่
ใช่แม่จ๋านะที่ได้ไปนะพี่เช็คตำหนิเลยไม่เปื้อนไม่เสียกระดุมอ่าซิปอะไรเงี้ยไม่เสียก็
เช็คปงเช็คเป้า
รีดได้เลยพี่จ๋าเนี่ยนะ
โอ้โหแม่นี้สั่งรีดกับทางร้านก็ได้รีดตัวละ สองจุดห้า
ใช่นะ
โอ้ยราคารีดโคตรถูกอ่ะ
เออเธอแล้วไปขายเขาไปขายมือสองราคาแรงเหมือนกันเธอนะตัวสองร้อยสองร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยนี่มือสองนะแมนมือสองเลยเพราะว่ามือหนึ่งราคาแรงแกผู้ชายอะแม่จ๋านะ
อ่าใช่ใช่ใช่ จริงพี่เต๋ เฮ้ยแต่เนื้อผ้าดีจริง
เออ
เนี่ยเนี่ยมันเป็นแบบผ้านั้นมันไม่บางอ่ะเธอ
ใช่เธอนะผ้าค่อนข้างดีเลยแม่จ๋าผ้าค่อนข้างดีเลย
โอ้โห ถ้าแบบอันที่เขาขายทั่วไปแบบมือหนึ่งราคาถูกนะมันชอบบาง
ใช่แล้วหนูสังเกตแล้วแม่ไอตัวไอขอบขอบกางเกงอะอย่างเงี้ยมันแน่น
อ่ะ เออใช่
เออถ้าเป็นงานแบบว่าไม่ค่อยคุณภาพเธอมันจะแบบมันจะบางเลยเธอเออของเกงมันจะบางแล้วมันจะลุ่ยเธอนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ พี่เต๋เคยซื้อตัวบางใส่ปะ
มันจะลุ่ยเคยเคยนะ
ใช่ไหมมันขาดง่ายหนูเคยแอบเห็นนะแม่หนูไม่ได้ตั้งใจเห็นนะตัวที่บางๆเวลาใส่ปุ๊บเห็นของกางเกงในเลย
นี่ เออ
จริงมันจะเป็น feel นั้น
นี่
แต่เนี้ยผ้าแน่นแม่
ถูกต้อง
เนี่ย
อุ้ยเธอ
เนื้อผ้ากำลังดี
เนี่ยแล้วไซส์ดีมากไซส์ดีเลยไซส์ผู้ชายเลยพี่จ๋านะตัวนี้เนาะ
จริงเธอ เฮ้ยอันนี้เลิศ
เออแล้วจริงนี่พี่ของป้ายเดซี่นะพี่จ๋านะตัวนี้
เธอเลิศ แม่เลยบอกว่าเคยซื้อมือหนึ่งใส่ปุ๊บเป้าขาด
เนี่ย
ไอ้เกงสแล็กที่ใส่ไปมหาลัยอย่างเงี้ย
อ๋อเออจริงแม่เนี่ยใส่ลงใส่เรียนเนาะเลยเนาะใส่ไปเรียนใส่ทำงานผู้ชายอย่างเงี้ยเออนะได้เลย
อ๋อ อ่ะใช่ มันดู smart มันดูภูมิฐานเธอ
ใช่เออบางทีใส่เกงยีนมันดูแบบไม่เป็นทางการไงนะก็ต้องตัวนี้เลย
อ่ะใช่ใช่ อ่ะคนทำงานไงข้าราชการครูบาอาจารย์
ถูกต้องที่ท่านประทานความรู้มาให้เนาะ
เฮ้ย เออใช่
เออ
อันนี้ตอบโจทย์แบบทุกช่วงวัยเลยนะแม่
ถูกต้องแม่จ๋านะ
อู้อยากไปคุยงงคุยงานเนาะบริษัทอ่ะก็ต้องแต่งตัวให้
เออเนี่ย
smart เธอ
ถูกสัมภาษณ์งานเนี่ยเออนะหรือว่าเราทำงานแบบว่าเออเป็นเซลล์
อ่ะใช่เธอ ขายลงขายรถ
เออที่เขาต้องการความน่าเชื่อถืออะไรเธอนะเอออะไรอย่างเงี้ยเออนะแบบนี้เลยนี่พี่
พิธีกร เฮ้ยใส่ได้ทั่วไปนะ
นี่
แม่อันนี้น่าขายมากเป็นพี่เต๋ลงตลาดขายตัวเท่าไหร่
วิเธอจะขายตัวแบบร้อยแปดสิบ
อุ้ยได้
เออได้ได้ได้
ร้อยแปดสิบได้เลยพี่พี่นะ
ร้อยแปดสิบร้อยตัวก็หมื่นแปด
เพราะมือหนึ่ง
เออ
เฮ้ยแม่แล้วอันนี้ราคาโคตรถูก
ถูกต้องนะ
ปกติก็เล็กสามพันกว่าเนาะพี่เต๋เนาะแต่อันนี้ราคาโคตรอึ้ง
ถูกถูกถูกแม่จ๋านะ นี่วันนี้ศูนย์เก้าแฟชั่นรวมไว้ไหมคะมีแม่จ๋ามีเป็นรายการแรกเลยถ้าเป็นศูนย์เก้าเนี่ยของป้ายที่เราเปิดวันนี้จะเป็นรหัส
เฮ้ยสวยอ่ะใช่ค่ะ
แอล ซี บี นะ
ของดากอน
ใช่แม่จ๋านะ
เฮ้ย new size โหลเนาะ
เกงเอวยืดมีไหมคะจะมีเป็นลูกฟูกเอวยืดเนาะเออนะ
คละ อ้าวใช่ใช่ใช่
จะมีเป็นลูกฟูกเอวยืดแม่จ๋านะ
นี่
นี่
ถ้าแม่อยากดูลองแจ้งมาได้นะคะ
ดูเออสวยแม่ตัวนี้ที่บอกแม่เราขายก้อนเล็กประมาณสามพันแปดสามพันเก้านะคะเอออันนี้ก้อนใหญ่แม่จ๋านะคะใครจะเอาแม่แปดสิบโลแล้วเธอเอาไปเลยแม่สี่พันเก้าร้อย
เออใช่ แล้วมันดี
บาทแน่
เธอ
เออ
แม่เพิ่มตังค์ไม่กี่บาทได้ก้อนใหญ่เลยแล้วหนูงงราคามาก
งงเธอนะ
แล้วงานมันมาสวยผ้าใหม่นะของป้ายเดซี่ราคาดีหลายรายการแล้วเธอ
ถูก สีเข้มดีมากเลยนะนี่
แล้วผ้ามันสดด้วยความแบบเขาเพิ่งลงตู้มาเธอ
ถูกต้อง
แล้วรายการนี้วันนั้นหนูยังไม่ได้เปิดไงเปิดให้ดูปุ๊บคือประทับใจใครที่แบบขายโซนมหาลัยโซนแบบออฟฟงออฟฟิศเนาะพี่เต๋เนาะ
อ่ะ รถ เอ อ ถูกต้อง
ที่ทำงานเนี้ยน่าเอาไปขายมาก
ได้เลยแม่ สี่พันเก้าร้อย บาทแม่เคยทำงานผู้ชายนะแม่นะใครจะเอาก้อนรีวิวยังไงจ๊ะเนี่ย
แม่ก้อนรีวิวก้อนนี้มีส่วนลดให้อีกสามร้อยค่ะ
ก้อนนี้ลดสามร้อยแม่จ๋าใครจะเอาก้อนนี้ก็เหมือนเดิมรับรีวิวได้เลยเด้อพิมพ์รับรีวิวมาได้เลยแม่จ๋านะ
ก้อนนี้เอาไปแค่ สี่พันหกร้อย บาทนะคะแม่ขายคู่กับพวกเสื้อเชิ้ตก็ได้เธอ
ใช่เถอะเชิ้ตหรือว่าเออเสื้อคอโปโลอะเสื้อคอปกอะเออยืดคอปกคอโปโลอะไรกันเถอะนะ
อ่า เออได้ได้ได้
ได้เลยนี่มี
โอ้โหช่ำ
นี่ทานตะวันหนูยังไม่ได้วันเลยแม่จ๋าแต่น่าจะเร็วนี้นะแม่นะน่าจะเร็วนี้แม่น่าจะกำลังโหลดมาอยู่นะ
แม่ติดตามหน้าเพจไว้นะคะแบบคอยมาพูดคุยกับเราในไลฟ์แม่จะได้แบบรู้ข่าวสารล่าสุดเลย
เออ ถูกต้องรวมบางเด็กหนูเปิดให้แม่จ๋าหนูเตรียมมาแล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวมีเอ่อเกมทำงานเนาะเกมทำงานผู้หญิงแล้วก็มีรวมบางเด็กแล้วก็มีทวิตนะนะแม่จ๋านะตามคิวนี้เลยเออ
อ่าใช่ค่ะ นี่แม่อย่าหายไปไหนนะแม่หายคือหนูน้อยนะ
เออ
คือแบบก้อนใหญ่มากน้องนิวกลิ้งมาคือแบบตาเหลือก
แล้วเนี่ยทำไง
<laughs> หนูก็จะงอนไงนี่
เออนะมาพี่พี่ใครจะเอาตัวนี้ตัดได้เลยแม่จ๋าแปดสิบโลเนาะตีไปสักประมาณสองร้อยตัวนะสองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบตัวประมาณนี้นะแม่เนาะ
นี
นี่สี่พันเก้าคืออย่างคุ้มเลย
่ โอ้โหคุ้มจุกคุณแม่นี่รอดูค่ะรวมบานเด็กได้เลยค่ะ
ได้เลยได้เลยแม่จ๋านะอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนเด้อแม่จ๋า
พี่เต๋แล้วอะไรแบบมันไม่ต้องไปซ่อมเยอะเธอ
ถูกเธอ
อะไรเสียน้อยแม่ดูนะจากที่หนูเปิดอะไรอะไรบางตัววิ่งอยู่เลยอะแม่ มันไม่ค่อยเจอพวกอะไรสนิมเนาะพี่เต๋เนาะ
จริงๆแม่จ๋าเออจริงอะไรอย่างวิ่งอะไรอย่างวิ่งแม่จ๋านะ
อันนี้โคตรคุ้มอะ
อาจริงมันตัวต้องไปงัดตรงตะขอนิดนึงแต่ว่าสภาพมันใหม่อะเธอเออ
นี่ อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่ แล้วสีผ้ามันไม่เฟดแม่
ถูกต้อง
โอ้โหเธอ เหมือนแบรนด์เนาะ
นี่
นี่
จระเข้
จระเข้โอ้เฮ้ยตอนนี้ถามแม่หนูเช็คแป๊บ
เนี่ยบางตัวมันก็จะเป็นแบรนด์ที่เราไม่รู้จักเราเป็นแบรนด์แบบที่เขาแบบทำงานผู้ชายเออแบรนด์เฉพาะของงานผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเธอที่เขาแบบทำเชิ้ตขายทำกางเกงเงี้ยขายอะไรเงี้ยเธอนะนี่
แบรนด์เฉพาะเออ อ่าใช่ใช่ใช่แบบนี้มือหนึ่งแพงมากส่วนใหญ่เขาขายกันในห้างนะแม่
ถูกเธอ
ที่หนูเห็นนะถ้าข้างนอกอ่ะส่วนใหญ่ที่เห็นราคาดีๆมือหนึ่งอ่ะเขาจะเป็นผ้าบางๆอ่ะอันนั้น
แต่ผ้าดีป้ายเนี่ยผ้าดีมากแม่จ๋านะ
ใช่ใช่ใช่
มีคาร์ดิแกนไหมจ๊ะคาร์ดิแกนมีแม่จ๋ามีของป้ายแตงโมแล้วก็มีคาร์ดิแกนบางด้วยนะ
นี่มาเดี๋ยวหนูโชว์ให้ดูเยอะๆใครอยากเล่นรายการนี้แม่จัดได้เลยสมมติว่าแม่ขายพวกแบบกางเกงผู้ชายอยู่ยีนชายคอต้นชายเอาตัวนี้ไปขายคู่กันได้หรือว่า
ตอบโจทย์ถูกต้อง
ซื้ออันนั้นไปก้อนหนึ่งยืดชายอะเธอ
อะไรเอ่ย อ่ายืดชาย
แล้วก็ขายคู่กับตัวนี้แม่
ถูกต้องพี่
หรือว่าพวกเชิ้ตอะไรพวกนี้ได้เลย
อ่าได้เลยอันนี้บอกตามตรงเลยว่าเห็นแล้วยังอยากได้เองเลยจริง
ใช่ไหมนิวน้องนิวก็ใส่บ่อยนะแม่
ใส่บ่อยใส่บ่อยพี่แต่ว่าขาดไปแล้วโดนลวดไวซีนี่แหละ
นี่ แรงมาก
ขาดตรงนี้เลย
เธอโดนร่วมมันก็ต้องขาดบ้าง
ใช่
แม่สวยอะโทนสีคือคุณผู้ชายเลยไปในทิศทางเดียวกันค่ะแม่
คุณผู้ชายเลย ถูกต้องพี่ไอ้เกงเงี้ยใส่ตัวเดียวพอแล้วก็คือเสื้อไม่ต้องคิดเยอะแล้วคือมัน match ง่าย
เออด้วยความแบบทรงเขาแล้วก็โทนสีเขา
ใช่พี่หาอะไร match ง่ายมากจริงๆนะ
อู้เธอ
ยืดขาวเสื้อยืดขาวอ่ะกับกางเกงตัวนี้จบเลย
อ่ะ ไว้เห็นภาพเห็นภาพเห็นภาพ
จบเลยพี่
เนี่ย
จริง
โอ้จริงนี่มันดูแบบดูสะอาดอะนึกออกปะ
อ่าใช่ใช่รองเท้าไปทั้งคู่
ดู ดูสุขุม
อ่า
เฮ้ยฉันนึกออกอยู่
จบเลยพี่บอกเลยนะ
feel นักธุรกิจอะ feel นั้นอะแล้วเดี๋ยวนี้นะแม่เขาไม่ใช่แบบใส่ทำงานอย่างเดียวนะบางคนอะเขาชอบแต่งตัวให้ตัวเองดู
อ่าได้เลย ถูกต้อง
smart เขาก็แต่งแบบนี้เลยกางเกงสแล็กพวกเสื้อยืดขาวเสื้อเชิ้ตเสื้อโปโลอย่างเงี้ยเธอ
ใช่ ถูกต้องพี่แนนใช่จริงๆใส่ไปแบบว่าไปเรียนก็ได้นะกางเกงเงี้ยเพราะว่ามันมันเป็นสีสุภาพพี่แนน
นุ่นนิวเนาะ โอ้โหเธอ โอ้ ใช่นักเรียนนักศึกษาแม่ใส่ได้เลย
อืมใส่ได้เลย
เนี่ย
เนี่ย
match ง่ายเธอแล้วมันดูสุภาพเนาะเธอเนาะ
คนที่แบบว่าอยู่แถวกทมเนาะที่แบบโซนออฟฟิศเยอะๆเนี่ยแนะนำพี่ตัวเนี้ยขายดีแน่นอน
จริงเธอ
จริง
เนี่ยโคตรฉ่ำงานแบบนี้เลยแม่ไม่ต้องคิดเยอะขายง่ายแล้วก็เราเห็นคนเขาใส่กันตลอดนะแม่มันน่าเอาไปทำกำไร
ถูกต้อง ใช่พี่ เออฝากไปด้วยนะพี่รายการนี้ใครเอาได้เอาเลยก็รีวิวยังว่างอยู่ใช่ไหมพี่แนน
ถูกต้องค่ะ
เออ
ชอบแต่ก็รีวิวได้วันนี้หนูเปิดรีวิวไปให้
ถูกต้องพี่ก็รีวิว สี่พันหกร้อย นะก้อนใหม่ สี่พันเก้าร้อย บาทพี่
รหัสยังไง
ใครเอารหัสนะพี่นะรหัส
ดี เอส ศูนย์หนึ่งเจ็ด
อ่า
เอ็ม นะแม่
ส่งมาไวเกิน
ต้องติดตามไม่ค่อยดีไม่เป็นไร
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มีตัวรีดด้วยนะพี่แนน
เชิ้ตชายแขนสั้นเคยรีวิวไปหรือยังคะ
เสื้อชายแขนสั้นของของเดซี่ว่าที่มันมาก้อนเดียวใช่ไหมอ๋อ
ยังไม่เคยเปิดแล้วพี่
ตอนตอนนั้นจะเอามาเปิดแต่ว่าหาไม่เคยเจอพี่
ใช่ตอนนี้เจอยัง
ตอนนี้ก็ยังไม่เจอแต่ว่าหมดแล้วมาแค่ก้อนเดียว
เจอแล้วเขาส่งลูกค้าเมื่อวาน
อ่าเจอแล้วส่งแล้ว
นั่นแหละถ้าลูกค้าสั่งปุ๊บเราต้องแบบค้นคว้าให้เจอแม่
เราหาเจอแต่ว่าตอนตอนสมมติว่าเราจะหาตอนไลฟ์เนี่ยมันหายากเนาะ
ถูกต้องพี่
ใช่
อ่า
ใช้เวลานิดนึงแม่
ถูกต้องพี่
นี่ ห้าห้า แอล Pro เมื่อวานคืออะไรมัน
ให้เอาโปรแม่รอบนี้มันมาแบบว่าติดตัวแก่หน่อยแม่จ๋านะคะสเปคยังไม่ได้หนูเลยโปรเลยแม่พันห้านะคะ
เออ
ของป้ายเดซี่
ใครใครอยากได้ป้ายเดซี่นะแม่โปรให้เลยพันห้านะคะแต่หนูเปิดแล้วแม่ก็หลายก้อนแล้วค่ะหมดได้เยอะนะ
จริง
อ่ะใช่
แนะนำแม่เอาไปสักสองก้อนเนาะเอาไปเฉลี่ยเฉลี่ยกันเลยแม่
นี่
อ่าใช่
ถูกต้อง
เพราะบางก้อนหนูดูชั้นผ้าละบางก้อนออกออกแบบสีเบี้ย